สวัสดีครับคารมฮะวันนี้มาอยู่กับเจ้า Mitsubishi ไทรทันตอนเดียว โฟร์ wheel ระบบเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้เลย แต่งสวยมาก วันนี้มาถ่ายรีวิวก็เลยไม่ได้ใส่ชุดพนักงานมานะฮะ ก็เลยแวะถ่ายซะหน่อยเดี๋ยวผมพาดูว่าแต่งอะไรกันบ้างนี่ สวยมากเลยนะครับ นี่กันชนหน้าแบบ แบบออฟโรดนะ แบบนี้เลยเดี๋ยวผมพาดูว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อ่ากลับหน้ากล้องมาแล้วนะฮะ นี่กันชนหน้ามีแบบหูดึงแบบโอเมก้าด้วยนะครับ เป็นของ เอ ที ซี นะครับ เป็นเหล็กกล้าแข็งแรงนะครับ มีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะฮะ นี่เลย แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะครับ พร้อมหมุดโครเมียมแบบนี้เลย ให้ทั้ง สี่ ล้อเลยนะฮะ ยางขอบ สิบหก นะครับ แม็กขอบ สิบหก พร้อมยาง Maxxis เจ็ดร้อย นะฮะ ตัวนี้มาในแนวออฟโรดเลย และก็ บันไดข้างนะฮะ เป็นแบบเหล็กสีดำ เป็นแบบเหล็กสีดำด้านนะฮะ นี่เลย มีสลักลายด้วยครับ แบบนี้ โฟร์ wheel off road นะฮะ เป็นเหล็กตะข่ายนะครับ ขึ้นลงได้ง่ายไม่ลื่นนั่นเองนะฮะ แล้วก็ ส่วนสำคัญเลย roll bar Outlander นะฮะ นี่ เป็น roll bar เหล็ก Outlander ใช้งานได้จริงนะฮะ แข็งแรงมาก และก็ยังมีตะแกรงข้างบนด้วย รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลเลยนะฮะ ตัวนี้ เมื่อกี้พี่ทีรีวิวแล้วก็ขึ้นไปขย่มแล้วนะครับ แข็งแรงจริงๆนะฮะ ขยับมาอีกนะครับ เป็นด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นกันชนหลังของ Outlander เลย นี่ พร้อม หูลากนะครับ สีแดง และก็มีสลักคำว่า Outlander ตรงนี้ด้วยนี่ สวยงามมากครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมพาดูด้านนี้นะ ในส่วนของด้านนี้เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ลายโคนนะครับ นี่ ในส่วนของสติกเกอร์ลายโคนเนี่ยลูกค้าสามารถออกแบบได้เองนะฮะ คำว่า Mitsubishi Triton เนี่ย เปลี่ยนเป็นชื่อรีสอร์ทเรา หรือเปลี่ยนเป็นชื่อลูกสาวลูกชายเราก็ได้เช่นกันนะฮะ ในส่วนของ เห็นไหม สีแดง สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับ ตัวนี้เป็น สติกเกอร์ลิขสิทธิ์ของทางมิตซูนะฮะ ไม่ได้ซื้อกันได้ง่ายๆนะครับผม ตัวนี้นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ได้ตัวนี้เลย Mitsubishi Triton โฟร์ wheel แบบเกียร์ออโต้ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเอาเกียร์ธรรมดามาถ่าย นี่ฮะ ออโต้จริงๆ ตอนเดียวออโต้นะครับ บอกเลยว่ารถหายากมาก คันนี้ ทุกคนได้คันนี้มาก็อยากจะถ่ายรีวิวกันนะฮะ นี่ มายืนรุมถ่ายกันอยู่ นี่ผู้จัดการกี้นะครับ
แววๆมานะครับในสต็อกมีแค่สิบคันไม่เกินสิบคัน
พี่ที ที่ขึ้นขยมรถเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ทีมงาน นะครับ วันนี้มาถ่ายให้กับทุกคนนะ
ไม่เกินสิบคันครับคันนี้พูดได้เลย
อ่า
ในสต็อก
พวกผมหากันได้นะ คันนี้บอกเลยรถหายากเหมือนกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถยนต์ Mitsubishi นะครับ แต่งออฟโรดไม่แต่งเดิมๆ Mitsubishi Attrage Outlander หรือ Pajero Sport นะครับ ผมเซลคารมยินดีให้บริการทุกท่านทั่วประเทศครับ ติดต่อหาผมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ หายใจเหนื่อยมากนะฮะพูดไปด้วยเหนื่อยไปด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนึกถึงรถยนต์นึกถึงเซลล์คารมครับสวัสดีครับ